สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจินตนาเกตุพิบูลย์ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนศรีเอี่ยมอนุสรณ์ สังกัดสำนักการศึกษากรุงเทพมหานคร ประวัติการทำงาน ได้รับการบรรจุแต่งตั้ง เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ปฏิบัติการสอนที่โรงเรียนวัดสวัสดิ์วารีศรีมาราม สำนักงานเขตดุสิต และได้ย้ายมาปฏิบัติราชการที่โรงเรียนศรีเอี่ยมอนุสรณ์ สำนักงานเขตบางนา เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จนถึงปัจจุบัน รางวัลที่ภาคภูมิใจ ได้รับรางวัลครูต้นแบบที่ประสบความสำเร็จในการพัฒนาคุณภาพชีวิต รางวัลพระพฤหัสบดี ชนะเลิศระดับประเทศด้านสุขภาพ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลพระพฤหัสบดี รองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา หรือ สกสค ได้รับรางวัลครุสดุดีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา และยังได้รับรางวัลเพชรรัตนชาติ เกียรติบัตรเหรียญทองชมเชยอันดับสอง จากการประกวดสื่อนวัตกรรมระดับประเทศ และรางวัลครูดีเด่นระดับกรุงเทพมหานคร สองปีติดต่อกัน สำหรับผลงานนวัตกรรมคือ สเปรย์สมุนไพรกันยุงตราสีพฤกษา โดยได้รับรองคุณภาพจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา เมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กระบวนการสร้างนวัตกรรม เริ่มจากการศึกษาบริบทและสภาพแวดล้อมของโรงเรียน พบว่ามียุงชุกชุม และนักเรียน คณะครูบุคลากร เจ็บป่วยด้วยโรคไข้เลือดออก ประกอบกับทางโรงเรียนมีโครงการสวนเกษตรตามรอยเท้าพ่อ ที่ส่งเสริมการปลูกพืชสมุนไพร เช่น ตะไคร้ มะกรูด จึงได้มีแนวคิดในการทำสเปรย์กันยุงจากสมุนไพรไทย เพื่อป้องกันและแก้ปัญหาโรคไข้เลือดออก และได้บูรณาการสอนนักเรียนตามหลักกระบวนการ พี ดี ซี เอ ร่วมกับการพัฒนานักเรียนตามหลักบันได ห้า ขั้น ในรูปแบบการทำโครงงาน นักเรียนเกิดองค์ความรู้ใหม่ ได้รับการพัฒนาเต็มตามศักยภาพ การนำไปใช้ ผลิตภัณฑ์สเปรย์สมุนไพรกันยุง ใช้ได้ดีกับทุกวัย สามารถใช้ฉีดพ่นบริเวณผิวหนังได้ เพราะมีส่วนผสมของสมุนไพร ตะไคร้ มะกรูด การบูร และกลีเซอรีนที่ช่วยเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับผิว ไม่เกิดอันตรายต่อผิวหนัง และยังสามารถใช้เป็นน้ำยาปรับอากาศได้ โดยใช้ฉีดพ่นบริเวณที่อยู่อาศัย ห้องเรียน ห้องน้ำ ลดกลิ่นอับชื้นได้เป็นอย่างดี และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ขยายผลบริการสู่สังคม โดยเป็นวิทยากรให้ความรู้กับผู้ปกครองและชุมชน และมีการเผยแพร่ผลงานสู่สาธารณชนอย่างต่อเนื่อง ในโอกาสนี้ขอมอบคำคมให้กับคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา เป็นหลักในการทำงาน ไม่มีอะไรจะเกิดขึ้นได้ หากไม่มีการเริ่มต้น แค่เราเชื่อมั่นในตนเอง แล้วลงมือทำ ความสำเร็จก็อยู่ไม่ไกล ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ